สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะทุกท่านวันนี้พามาชมมะนาวไร้เมล็ดหรือมะนาวทูลเกล้านะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือมะนาวตาฮิตินะคะมะนาวที่ไร้เมล็ด นะคะ ผลของเขาใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าเป็นพวงแบบนี้เนี่ยอันนี้เขากำลัง โตแล้วนะคะ ยังไม่โตเต็มที่นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเขาออกผลแบบเดี่ยวๆเลยนะแบบเป็นลูกเดียวนะ เขาจะใหญ่มากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เต็มฝ่ามือเลย เห็นไหมคะ ดกมากดกจนกินไม่ทัน เนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กิ่งกระโดงก็เยอะนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอนนะคะ ตอนไว้ขายแล้วก็ไปปลูกที่ฟาร์มนะคะ เนี่ย กิ่งกระโดงแบบนี้เขาเรียกว่ากิ่งกระโดงนะคะตั้งขึ้นบนแบบนี้รากจะเดินดีค่ะ